ในเทศบาลตำบลท่าขอนยางนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ไปทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ซึ่งคาดหวังว่าจะยกระดับเศรษฐกิจของตำบลท่าขอนยาง แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชากรของท่าขอนยางของเรา คณะพยาบาลศาสตร์ก็เลยมีโครงการหนึ่งที่ได้ทุนจากอวมาเป็นโครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา นิสิตที่เราจ้างในโครงการหนึ่งตำบลเนี่ยไปไป สำรวจดูมีผู้ใดที่ต้องการที่จะอบรมอย่างนี้ไหมเราก็เลยเชิญชวนมาอบรมกับเราอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะซึ่งจะสามารถไปเป็นผู้ประกอบการหรือไปทำงาน ด้านการดูแลผู้สูงอายุได้ก็คือเพิ่มอาชีพให้ลูกหลานของเรา
สิ่งที่เราขาดหายไปในชุมชนคือในความรู้ของดูแลผู้สูงอายุ ในการด้านอาหาร ในการดูแลการออกกำลังกาย ในการ สอนวิธีกินอาหาร สอนวิธีให้เขาออกกำลังกายว่ากล้ามเนื้อเขาอ่อนแรง เราต้องทำยังไงเขาบ้าง ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลย สิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดก็คือ เราเข้าไปดูผู้แลผู้สูงอายุผู้สิ่งที่ผู้สูงอายุตอบสนองเรามา คือเมื่อก่อนเขาจะเรียกเราคำว่าโดมโดมหรืออุดม แต่ที่นี้พอเราเข้าไปหาเขาบ่อยๆเข้าเขาจะเรียกว่าคุณหมอมาหาเราแล้ว สิ่งนี้คือเราภูมิใจที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้เป็นหมอเราไม่ได้เป็นอะไรมา แต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคำว่า คุณหมอมาแล้ว สิ่งนี้คือเราประทับใจมากๆค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นสถาปนิกอยู่ครับผมในช่วงที่จบมาใหม่ๆแล้วก็ เห็นโครงการนี้เขารับสมัครพอดีก็เลยอยากลองทำอะไรที่ใหม่ๆดูครับผมก็เลย เข้ามาสมัครในช่วงที่มีโควิดระบาดด้วยครับผมที่ท่าขอนยางจะมีคนหลากหลายมากๆเลยเพราะว่ามีทั้งคนที่เป็นคนท่าขอนยางพื้นถิ่นแล้วก็มีทั้ง นักนิสิตนักศึกษาทั้งประชากรแฝงที่มาจากภูมิลำเนาอื่นประมาณนี้ครับคือเรารู้สึกว่า มันดีที่ มีโครงการที่จะมาขับเคลื่อนหรือผลักดันคนในท้องที่ครับคนทั้งในพื้นถิ่นแล้วก็ประชากรแฝงให้เขา มีศักยภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็มีประกอบอาชีพมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับผม
ความเข้มแข็งจะเกิดขึ้นได้เมื่อเขาได้รับการรับรู้ว่า สิ่งที่เราถ่ายทอดไปนะครับ สิ่งที่เราถ่ายทอดไปเขารับรู้ว่านี่คือคุณค่านี่คือประโยชน์นะครับ แล้วเขาเอาไปต่อยอดแล้วเขานำไปใช้นะครับ ก็จะได้ประโยชน์ทั้งเรื่องการดูแลสุขภาพเขาดูแลสุขภาพของคนที่เขารักก็คือผู้สูงอายุ รวมทั้งมีอาชีพที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเขาสามารถมีอาชีพแล้วเขาเอาเงินมาเลี้ยงของคนในครอบครัวเขา นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเมื่อสิ้นสุดโครงการเราครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดี แล้วก็รู้สึกว่ามันดีในชุมชนของเรา แล้วก็มันเป็นการถ่ายทอดความรู้ขององค์กรหลาย ๆ องค์กร แล้วก็สู่สู่ชุมชน แล้วก็ชุมชนเนี่ยเขาได้ได้รับความรู้ แล้วก็สามารถที่จะให้ชุมชนของเราเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าอะไร มีพลังเข้มแข็งมากขึ้น ในการที่จะไปสู่อาชีพค่ะ ที่เราถ่ายทอดให้อย่างเงี้ยค่ะ จากประสบการณ์ของผู้รู้ที่เรานำมาค่ะ ที่มาถ่ายทอดลงกับชุมชนของเราค่ะ
การพัฒนาศักยภาพ ผู้ให้บริการในเรื่องของทางด้านสุขภาพ ในเรื่องของการดูแลด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ แล้วก็ศาสตร์ทางด้านการปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมทางสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการจัดอบรมในเชิงปฏิบัติการในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็การดูแลเบื้องต้นด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย รวมทั้งยังให้ความรู้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของการปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรรูปสมุนไพรที่ใช้ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาลูกประคบสมุนไพรที่สมาชิกในชุมชนสามารถเลือกสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของคนในครอบครัว แล้วก็สมาชิกในชุมชนได้ค่ะ
คือเพิ่นอบรมให้ในมื้อนี้ก็คืออบรมด้านสมุนไพร เฮ็ดประคบ เอ่อดูแลการเสื่อมสึกหรอของหัวเข่าของผู้สูงอายุนะคะ รู้สึกว่าดี แล้วก็มีความรู้แน่นขึ้นอีกค่ะ อยากจะได้ความรู้นี้เพิ่มเติมอย่างน้อยๆก็เดือนละหนึ่งเทื่อก็ยังดี เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะความจำบ่ค่อยดีปานใด สอนไปแล้วก็สิจำตั้งแต่ ในห้องเรียนนะคะพอกลับออกไปก็จำได้แน่บ่จำได้แน่จั่งซี้แหมค่ะ
ได้ทำงานร่วมกับคณะทั้งหมด สาม คณะค่ะ เป็นการช่วยงานกันระหว่างคณะพยาบาล คณะแพทย์ แล้วก็คณะสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่างเช่น โครงการของคณะสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็เป็นการลดขยะค่ะ แล้วก็ยกระดับมูลค่าของขยะนะคะ ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นทำกระเป๋าจากซองกาแฟ แล้วก็ทำต่างหูจากเศษผ้านะคะ แล้วก็ทำสายคล้องแมสจากเศษผ้านะคะ
เราเป็นพยาบาลเนาะก็มองแบบพยาบาลนะคะคืออยากเห็นว่าคนคนทุกกลุ่มวัยมีผู้ดูแลได้ดูแลกันมีสุขภาพดีกายแข็งแรงใจแข็งแรงแล้วก็จิตวิญญาณพร้อมที่จะดูแลกันให้ความสุขกันและกันปรารถนาดีต่อกันอยู่กันแบบละมุนละไมมีชีวิตที่สดชื่นมีชีวิตที่มีความหวังมีความสุขไม่ไม่เหงาหงอยอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วก็อย่าเอาพ่อแม่ไปฝากที่บ้านพักคนชรานะคะ ท่านคงอยากอยู่กับครอบครัว ประมาณนั้นค่ะ